สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชวนขนลุก วันนี้เราจะมาเล่าถึงความลับของเชฟที่คุณอาจจะไม่เคยรับรู้มาก่อน เชฟหรือพ่อครัวเป็นอาชีพของคนที่เครียดเป็นลำดับต้นๆของบรรดาอาชีพทั้งหลายในโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ เบื้องหลังจานอาหารที่หน้าตาดี รสชาติแสนอร่อย ถูกปากนั้นมักจะมีความลับบางอย่างที่คนเป็นเชฟส่วนใหญ่ไม่อยากจะบอกเล่าให้คุณลูกค้าฟัง ไม่ว่าจะเป็นการกดดันในการทำอาหารที่สดอร่อยให้ทันเวลาแล้ว อากาศที่ร้อนและเร่งรีบในการประกอบอาหารในครัวนั้น มันทำให้ร่างกายของเรานั้นมีเหงื่อที่ชุ่ม และเหงื่อนั้นเองอาจจะหยดลงในอาหารอันแสนอร่อยของเรา และการพูดคุยกันของเชฟอาจจะมีน้ำลายตกหล่นใส่อาหารอันโอชะของเรา หรือบางครั้งบางทีการเข้าห้องน้ำอย่างเร่งรีบในการทำเวลาเพื่อมาเข้าครัวอีกครั้ง ก็อาจทำให้สุขอนามัยในการดูแลรักษาความสะอาดนั้นลดน้อยลง และต้องมาจับอาหารให้เรารับประทานกัน เรื่องราวจะชวนขนลุกขนาดไหน เราไปรับฟังพร้อมๆกันนะคะ หนึ่งก้าวที่ยาวไป อาจหวั่นไหวและล้มลง แต่หนึ่งก้าวที่มั่นคง แม้จะเป็นก้าวที่สั้นแต่มั่นใจ เปรียบเสมือนการที่เราจะประสบความสำเร็จได้นั้น อาจจะต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโตทีละนิดทีละหน่อย เพื่อให้ความสำเร็จนั้นเป็นความมั่นคง และไม่ล้มลงอย่างที่เคย เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในร้านอาหารที่แสนอร่อย บรรยากาศครื้นเครง อาหารเครื่องดื่มที่ลงตัว น่าจะเป็นมื้อเย็นที่ประทับใจในร้านอาหารดีๆที่ไหนสักแห่ง แต่ระหว่างที่คุณลูกค้านั่งดื่มด่ำกับอาหารอย่างมีความสุขอยู่นั้น บรรยากาศในห้องครัวกลับตึงเครียด เชฟหรือพ่อครัวเอง เป็นอาชีพของคนที่เครียดเป็นลำดับต้นๆ ของบรรดาอาชีพทั้งหลายในโลกนี้ เพราะเชฟคือหัวใจของร้านอาหาร มีหน้าที่ต้องปรุงอาหารให้ดูดี รสชาติอร่อย เลิศรส และนั่นกลายเป็นความคาดหวังของผู้ประกอบการ และจรรยาบรรณของเชฟเอง สิ่งเหล่านี้จึงนำหน้าองค์ประกอบอื่นๆ ของการเป็นร้านอาหารไปแล้ว เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครัว เชฟและพนักงานในห้องครัวเท่านั้นที่รับรู้ได้ และเบื้องหลังของอาหารหน้าตาดี รสชาติถูกปากนั้นมีความลับบางอย่างอยู่เหมือนกัน ที่คนเป็นเชฟส่วนใหญ่ไม่คิดอยากจะบอกเล่าให้คุณลูกค้าฟัง ตัวเราเองหรือมิชลิน รับประทานแล้วฟิน ชื่นชมให้คะแนน แต่สิ่งที่นอกเหนือจากการรับรู้นั่นก็คือ ในเรื่องของความสะอาด เวลามีอาหารอะไรร่วงหล่นลงพื้น มันจะถูกหยิบขึ้นมา ใส่ลงไปในจานอีกครั้ง ข้อนี้เป็นเรื่องธรรมดามาก แทบจะไม่มีเชฟคนไหนหยิบอาหารขึ้นมาแล้วโยนทิ้งลงถังขยะ เพียงเพราะว่ามันสัมผัสกับพื้น ไม่เช่นนั้นแล้ว มันจะทำให้เสียทั้งเวลาและเงินในการประกอบอาหารใหม่อีกครั้ง และในส่วนของห้องครัวเอง อากาศที่ร้อนอบอ้าว กว่าพื้นที่อื่นๆของทางร้าน หากเป็นร้านอาหารหรู มีระดับ ห้า ดาวประดับร้านเสื้อผ้าของเชฟและพนักงานในครัวที่สวมใส่จะค่อนข้างเต็มยศสักหน่อย ซึ่งก็เป็นสาเหตุของอาการเหงื่อไหลใครย้อย และที่จะบอกให้รู้กันก็คือ เป็นไปได้ไหมว่าในอาหารบางจานอาจจะมีเหงื่อของเชฟหยดลงไปในอาหารจานโตที่น่ารับประทานของเราบ้าง และในครัวมาตรฐานก็เช่นกัน ส่วนใหญ่แล้วเชฟมักจะมีช้อนแช่อยู่ในถังน้ำ เป็นช้อนที่เชฟมีไว้สำหรับตักชิมอาหารชิมแล้วเชฟก็จะใส่ลงในถังน้ำอันเดิม เวลาก็ผ่านล่วงเลยไปหลายชั่วโมง น้ำในถังนั้นก็จะมีคราบน้ำมัน จากช้อนที่ชิมอาหารลอยให้เห็น แต่เชฟก็จะใช้มันวนตักอาหารชิมจานต่อไป ตามกฎของร้านอาหารแล้ว มันไม่น่าจะผ่าน แต่คงมีเชฟน้อยคนที่จะใส่ใจ อย่างไรก็ดี ความสะอาดและจรรยาบรรณของหน้าที่พ่อครัว แม่ครัวนั้นก็สำคัญ นอกจากอาหารที่แสนอร่อยแล้ว ความสะอาดเองก็ต้องมาพร้อมกับใจรักในงานครัวด้วยเช่นกัน นอกจากความสะอาดแล้ว อาหารรสชาติอร่อย เพราะไขมันและรสชาติของน้ำตาลซะส่วนใหญ่ อาหารตามร้านหรูมักจะอร่อยถูกปาก เพราะนั่นเต็มไปด้วยไขมันและเนยน้ำตาล ตามตำราบอกไว้ว่า ไขมันจะเป็นตัวนำรสชาติ ส่วนน้ำตาลจะทำให้รับประทานแล้วติดความหวาน และตัวเราเองจะต้องการรับประทานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นไม่ว่าร้านอาหารดังร้านไหนที่มีรสชาติของอาหารที่อร่อยกลมกล่อม จึงมักจะใช้ส่วนผสมสองอย่างนี้ปรุงอาหาร เพื่อดึงดูดความอร่อยอร่อยให้กับลูกค้าเอง เช่นเดียวกันกับผงชูรสที่ร้านอาหารในเมืองไทยนิยมใส่ในส้มตำนั่นเอง และในส่วนของอาหารมังสวิรัติหรืออาหารเจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ขายในร้านที่มีเนื้อสัตว์ ลืมไปได้เลยว่ามันจะไม่ปะปนกัน แทบจะหาได้ยากจริงๆ ในร้านอาหารปกติทั่วไป การแยกเนื้อสัตว์ เนื้อปลา และผักออกจากกันนั้น เป็นไปได้ยากมากหากคุณสั่งเมนูเจหรือมังสวิรัติ คุณอาจจะได้อาหารเจ หรืออาหารมังสวิรัติตามที่เห็นก็จริง แต่มันก็เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อสัตว์อยู่ดี ยกตัวอย่างเช่นซุปผัก แน่นอนว่าในร้านอาหารปกติ เชฟจะต้องปรุงมันด้วยน้ำสต๊อก หรือผงซุปที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ หรือในเมนูของหวาน ส่วนใหญ่แล้ว มักมีส่วนผสมของไข่และนมที่สำคัญ เชฟส่วนใหญ่ ไม่ปลื้มลูกค้าที่รับประทานอาหารเจหรือมังสวิรัติเพราะสำหรับคนที่เป็นเชฟแล้วชีวิตปราศจากผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์เป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากและยากมากเพราะเชฟต้องชิมและคลุกคลีกับเนื้อสัตว์เหล่านี้ตลอดเวลาที่อยู่ในครัวคำแนะนำตรงนี้ก็คือหากคุณรับประทานอาหารเจหรืออาหารมังสวิรัติควรเลือกร้านอาหารเจหรือร้านอาหารมังสวิรัติโดยเฉพาะจะดีกว่าเชฟจะทำเฉพาะอาหารเจเท่านั้นไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์มาปนเปและความกดดันของงานในครัวเองบางทีบางครั้งเชฟอาจจะต้องหาตัวช่วยในการคลายความเครียดนั่นก็คือการลิ้มลองในการเสพยาหรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อลดความเครียดมีเชฟในโลกนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวที่ผ่านความเครียดจากงานประจำวันแล้วมีปัญหาเรื่องการนอนหลับเชฟในประเทศตะวันตกส่วนใหญ่ทำงานวันละสิบสี่ชั่วโมงบางแห่งร้านอาหารที่มีดาวประดับอาจจะต้องทำวันละ สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงต่อวันทำให้มีเวลาพักผ่อนที่น้อยอย่างมากก็วันละแค่สี่ชั่วโมงจึงเป็นเหตุผลทำให้เชฟบางคนต้องหันไปพึ่งยาเสพติดหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นจะค่อยๆปรับเปลี่ยนจนกลายเป็นวัฏจักรเพราะนอกจากงานในครัวที่ค่อนข้างหนักค่อนข้างกดดันรวมถึงกฎระเบียบมากมายแล้วเชฟผู้ช่วยเองและพนักงานในครัวก็ค่อนข้างเยอะเพื่อตอบสนองความรวดเร็วในการทำอาหารให้ลูกค้าและนั่นจึงส่งผลทำให้ในห้องครัวมีเสียงอึกกระทึกครึกโครมเสียงดังอย่างบางครั้งบางทีต้องตะโกนคุยกันจึงทำให้เกิดการเข้าใจผิดทะเลาะกันเลยก็มีต่อให้เป็นร้านอาหารหรูแต่ครัวของแต่ละร้านส่วนใหญ่ก็เต็มไปด้วยเสียงอุปกรณ์ภาชนะนอกเหนือจากเสียงหั่นเสียงสับเสียงผัดเสียงทอดแล้วก็ยังมีเสียงจากความเครียดของคนทำงานทั้งเสียงตะโกนหรืออาจจะถึงขั้นด่าทอกันเลยก็มีกฎระเบียบในห้องครัวจะเน้นเรื่องส่วนใหญ่ก็คือการผิดพลาดห้ามผิดพลาดเป็นหลักพนักงานรับออเดอร์คนไหนสื่อสารกับเชฟผิดพลาดรับประกันได้เลยว่าเชฟต้องมีอารมณ์เสียกันบ้างแหละหรือไม่ก็ต้องเป็นการระบายอารมณ์ตั้งแต่หัวแถวยันปลายแถวตั้งแต่ผู้ช่วยที่ยืนข้างๆเชฟเองลามไปถึงพนักงานเตรียมวัตถุดิบกันเลยทีเดียวในร้านอาหารตะวันตกส่วนใหญ่เชฟจะยังมองผู้หญิงที่ทำงานในครัวเป็นจุดอ่อนและมองว่าผู้หญิงควรทำงานในส่วนของการบริการหน้าร้านมากกว่าที่จะต้องมาจับตะหลิวเคาะกระทะและมาปรุงอาหารในห้องครัวส่วนใหญ่ในแถบโซนตะวันตกจึงนิยมความเป็นเชฟผู้ชายมากกว่าเชฟผู้หญิงนั่นเองและสำหรับห้องอาหารส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ครัวเปิดเราจะไม่สามารถมองเห็นวัตถุดิบหรืออาหารที่สดสะอาดจริงๆได้เลยนั่นจึงทำให้อาหารบางชนิดที่ผ่านการปรุงมาก่อนหน้านี้แล้วตามร้านอาหารหรูหรือร้านอาหารชั้นดีมักจะเปลี่ยนเมนูใหม่ทุกเดือนดังนั้นเพื่อประหยัดเวลาเชฟส่วนใหญ่จึงมักปรุงอาหารเตรียมไว้ล่วงหน้า โดยเฉพาะอาหารจำพวกผักมีการปรุงสุกก่อนนำเข้าตู้แช่ ส่วนที่สดใหม่จริงๆ ก็จะมีจำพวกปลาและเนื้อสัตว์ ดังตัวอย่างร้านอาหารที่เกิดขึ้นในประเทศจีน หม้อไฟสยอง กินไปแล้วหลายคำ แต่ลูกค้าเพิ่งรู้ว่าทางร้านอาหารเองเอาของเหลือจากลูกค้าโต๊ะอื่นมาเสิร์ฟให้ ลูกค้าแต่ละรายต่างพากันอาเจียน วิ่งกรูกันไปโรงพยาบาลกันเป็นแถว จากรายงานข่าวดังกรณีร้านอาหารในประเทศจีน เสิร์ฟหม้อไฟอาหารจานเก่า ที่ลูกค้ากินเหลือให้กับลูกค้าโต๊ะใหม่ ก่อนอ้างเป็นความผิดพลาดของพนักงานอายุ สิบเจ็ด ปี ทางร้านอาหารเองจึงยอมจ่ายค่าชดเชยให้ถึง สิบ เท่า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา หลังจากมีลูกค้าเข้าใช้บริการ ร้านอาหารประเภทหม้อไฟแห่งหนึ่งในมณฑลเจียงซูประเทศจีน โดยเล่าว่าพวกเขาทานไปได้เพียงไม่กี่คำ ก็เกิดเรื่องสุดช็อกขึ้น ในตอนนั้นรู้ได้ทันทีว่าหม้ออาหารที่รับประทานอยู่นั่นเอง ที่แท้จริงแล้วเป็นหม้ออาหารที่ลูกค้าคนก่อนเขาทานเหลือไว้อย่างแน่นอน หลักฐานก็คืออาหารที่ทานเหลือไว้ในหม้อ มีทั้งเศษก้างปลา กระดูก รอยฟันที่กัดผัก ซึ่งเมื่อลูกค้าที่รับประทานอยู่ในขณะนั้นพบเห็น กำลังรับประทานอย่างเอร็ดอร่อย ก็ถึงกับต้องอาเจียนพุ่งกันระนาวลูกค้ารายดังกล่าวรีบร้องเรียนเรื่องอาหารหม้อไฟชุดนี้กับทางร้านในทันที พร้อมทั้งแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้เป็นหลักฐานด้วย โดยทางร้านเองเมื่อทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ก็ได้รีบพาตัวลูกค้าไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล และถือเป็นโชคดีที่อาหารที่ทานเข้าไปนั้นไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ จึงทำให้ผู้จัดการร้านอาหารดังกล่าว ได้ตกลงกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วว่า เขาจะไม่คิดค่าอาหารจำนวน สองร้อยยี่สิบแปด หยวน หรือราวๆประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท และจะชดเชยจำนวนเงินแทนค่าความขวัญ ที่ได้เสียความรู้สึกไปถึง สิบ เท่า ของราคาอาหารนั้นด้วย หรือประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบ หยวน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ซึ่งแม้ว่าลูกค้าจะพอใจในจำนวนเงินนั้น แต่ก็ยืนยันว่าจะไม่กลับมาทานที่ร้านนี้อีก ทั้งนี้ทางร้านอาหารยังเผยอีกว่า เหตุการณ์ในลักษณะนี้เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจริงเป็นครั้งแรกของทางร้านอาหารเอง เนื่องจากพนักงานใหม่ที่นำอาหารชุดนั้นไปเสิร์ฟ น้องเขาเพิ่งอายุได้ สิบเจ็ด ปี และเพิ่งจะเรียนจบการศึกษาจากมัธยมต้น และเขาเพิ่งเริ่มงานทำงานในร้านอาหารแห่งนี้เป็นวันแรก หลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้น ทางด้านเด็กเสิร์ฟอายุ สิบเจ็ด ปีคนนั้น เธอก็เศร้าใจเป็นอย่างมาก และไม่กลับมาทำงานที่ร้านนี้อีกเลย อย่างไรก็ตาม ทางร้านก็ยอมรับผิดด้วยว่า ร้านของพวกเขานั้นก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร ดังนั้นจึงไม่มีระบบฝึกอบรมพนักงานให้มีระเบียบแบบแผน แต่ทางร้านอาหารเองก็ถือว่ายังมีความรับผิดชอบ ดูแลหลังการขายให้ลูกค้าได้ประทับใจเป็นอย่างดี แต่ในส่วนของความรู้สึกที่ได้เสียไปแล้ว ก็ยากที่ลูกค้าเหล่านั้นจะกลับมาใช้บริการอีกครั้ง เหตุผลนี้จึงเป็นที่มาสำหรับความสะอาดในห้องครัว และกฎระเบียบแบบแผนที่เชฟและพนักงานบริการในห้องอาหารควรมี วันนี้แอดจึงหยิบยก ห้า เรื่องน่ารู้ ในการใช้ห้องครัวอย่างไรให้ปลอดภัยไร้กังวล ห้องครัวถือว่าเป็นห้องที่สำคัญห้องหนึ่ง เพราะถูกใช้งานเป็นประจำทุกวัน ดังนั้นจึงควรใช้งานอย่างระมัดระวัง เนื่องจากภายในห้องครัวมีอุปกรณ์ทำอาหารมากมาย ที่ถ้าหากว่าไม่ระมัดระวัง อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ดังนั้นความปลอดภัยในห้องครัวเอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ หนึ่ง ควรหลีกเลี่ยงการนำสิ่งของไว้ใกล้เตาแก๊ส ไม่ควรนำสิ่งของที่สามารถติดไฟได้ง่าย เช่นกระดาษทิชชู่ หรือผ้าที่ติดไฟง่าย มาวางไว้ใกล้เตาแก๊ส ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดอันตราย ขณะที่กำลังปรุงอาหารได้ ทางที่ดีควรเตรียมเครื่องมือและวัสดุต่างๆให้พร้อม และอยู่ในที่ที่เหมาะสม สอง การใช้เครื่องตั้งเวลามาช่วยเตือนในขณะเวลาที่ต้องทำอาหารหลายๆอย่างพร้อมกัน เพราะในบางครั้งบางที เชฟเองอาจจะเผลอเลอ หลงลืมเวลาไป อาจทำให้เมนูอาหารที่ทำอยู่ทิ้งค้างไว้ได้ เป็นเหตุที่ทำให้อาหารที่ทำอยู่นั้นเกิดความเสียหาย และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ อาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ ทางที่ดีสำหรับมือใหม่ ควรจะหาเครื่องตั้งเวลามาใช้ในตอนที่ต้องใช้เวลาในการทำอาหารนานๆ เพื่อให้เครื่องตั้งเวลาดังกล่าวนั้นช่วยส่งเสียงเตือน สาม การตรวจสอบสภาพเครื่องใช้ไฟฟ้า หากมีเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องครัว เช่นไมโครเวฟ เตาอบ กระทะไฟฟ้า หรือหม้อหุงข้าว และกาต้มน้ำร้อนเอง หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นๆ ควรต้องหมั่นตรวจสอบการใช้งานของอุปกรณ์เหล่านี้เสมอ โดยเฉพาะสายไฟและปลั๊กต่อพ่วงต่างๆ เพราะหากเกิดความชำรุดเสียหาย อาจจะส่งผลไม่ดีต่อผู้ใช้งานได้ สี่ หลีกเลี่ยงการสัมผัสไอน้ำโดยตรง ไอน้ำจากหม้อต้ม ไม่ว่าจะตั้งหม้อต้มซุป หรือในขณะที่นำอาหารเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟก็ตาม ควรใช้ความระมัดระวังในการเปิดและปิดฝาต่างๆ และที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสไอน้ำโดยตรง เพราะไอน้ำเหล่านี้เป็นไอความร้อนที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผิวหนังได้ และ ห้า จำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดห้องครัวอยู่เสมอ เวลาที่ต้องทำอาหาร อาจจะต้องใช้น้ำ หรือน้ำมันในการประกอบอาหาร ซึ่งมีโอกาสที่น้ำ หรือน้ำมันจะกระเด็นเปื้อนโดนพื้น หรือเปรอะเปื้อนสิ่งของต่างๆ ทางที่ดีหากเห็นน้ำหรือคราบน้ำมันหกอยู่ เราควรรีบทำความสะอาดในทันที เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุรื่นล้มได้นั่นเองและเมื่อเทียบกับห้องอื่นๆภายในบ้านแล้ว ห้องครัวก็ถือว่าเป็นห้องที่ควรให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ ในเรื่องของความปลอดภัย และการดูแลรักษาในห้องครัวให้สะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ เพียงเท่านี้ก็จะใช้ห้องครัวได้อย่างสบายใจ ถูกสุขลักษณะแล้ว และในยุคนี้เอง ความสะดวกสบายในการเลือกซื้ออาหารสำเร็จรูปเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิต นั่นจึงทำให้ร้านอาหารหลายแห่งเปิดตัวกันอย่างเนืองแน่น ร้านอาหารที่ดีที่ถูกสุขอนามัยก็มีมากมาย ดังนั้นเราควรเลือกร้านอาหารที่เรามั่นใจว่าสะอาดและปลอดภัยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะดูแลรักษาความปลอดภัยของตนเอง ลูกหลาน และคนในครอบครัวเป็นอย่างดี เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของคนชั่วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไร แวะมาคอมเมนต์ แนะนำ ติชมกันได้นะคะ และแอดมินต้องขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจ กด ซับสไครบ์ ให้เรา แวะมาคอมเมนต์ แนะนำแต่สิ่งดีๆ เพื่อให้แอดได้ปรับปรุง และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวน ฝากแชร์ให้ด้วยนะคนดี แอดและทีมงานทุกคน ขอบพระคุณจากหัวใจเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย